โอ้บอกมานั่งไง
มานี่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 หนูเล็ก
หนูเล็ก
มานี่มานี่ นั่งนั่งลงนั่งลง หนูเล็กมานั่งลงนั่งลงจดจอจดจอ จดจอดิจดจอดิต้องจดจอดิ อย่าเหยียดข้านนั่งนั่งลูกนั่ง สองสี่หก จอ ไอ้เอียงวะ
สำเริงเอ
โมแมน อีนี่ อีมาลิ
มะลิมัดมี
อีดำ สำเรื่องสำเรื่องอันนี้สำเรื่อง
อืม
อันนี้ อี มาลิ มันมีหนูเล็ก เออนี่หนูเล็ก บาทนี่ฟังเด้อ วางลงอย่าเฝ้ากิน ถอยถอยสู้ถอย เดี๋ยว เดี๋ยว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  นั่งก่อนนั่งลง นั่งลง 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 หนูเล็กนั่งลงหนูเล็กหนูเล็กนั่งลงนั่งลงนั่งลงลูกนั่งลง หนูเล็ก หนูเล็กนั่งลง หนูเล็กนั่งลงเร็วลูกโอ้สองเดี๋ยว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 อืม นั่งลง นั่งลงนั่งลง นั่งลงนั่งลงหนูเล็กนั่งลง นั่งลงลูกนั่งลงนั่งลงเร็ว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  นั่งลง เอา นั่งลงหนูเล็ก นั่งลง โอเค บาดนี้เด้อคันบอกว่าลุย สูสวบเลยดิ ลุยบาดนี้